บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หยางเฉินฝากไว้ก่อนเหอะ เรื่องวันนี้ยังไม่จบแน่ฉันจะมาหาแกอีก หลงเทียนอยู่กัดฟันแน่นแล้วพูดขึ้น กล่าวจบจึงตะโกนว่าไปโว้ย หลงจ้านมองหยางเฉินอย่างล้ำลึกแวบหนึ่ง จากนั้นพยักหน้าเล็กน้อยหมุนตัวออกไป ไม่นานคนของราชวงศ์หลงล้วนจากไปกันหมด เหลือเพียงหยางเฉินกับหมาชาวยังมีคนของตระกูลหลงแห่งเยนตูด้วย ตระกูลหลงในห้องปฐมพยาบาลห้องหนึ่งหมาชาวกำลังนอนอยู่บนเตียงพยาบาล ด้านข้างยังมีแพทย์หลายคนกำลังตรวจร่างกายทั้งหมดให้เขา สภาพร่างกายของคุณหมาดีมากครับ เพียงแต่สิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไป และได้รับบาดเจ็บภายนอกบางส่วน รักษาไม่กี่วันก็หายแล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสที่สวมชุดกาวสีขาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เอ่ยปากพูดขึ้น ฮ่าฮ่าผมบอกแล้วว่าตัวเองไม่เป็นไรพี่เฉินยังต้องให้ผมตรวจอาการให้ได้ หมาชาวลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วหัวเราะ หยางเฉินหรี่ดวงตาขึ้นมา ดูแล้วนายยังสู้ได้อีกสักตั้ง ถ้าไม่อย่างนั้นฉันหาผู้แข็งแกร่งแดนเทพอีกสักคน ให้นายฝึกซ้อมเอาไหม กรณีนี้ฉันจะคงความสามารถไว้ที่แดนราชาขั้นปลาย ฝึกเป็นเพื่อนนายสักหน่อยว่าไง ฮะ ฮ่าฮ่าลมพัดเย็นดี หมาชาวมองทางด้านนอกหัวเราะเสียงดังพูดขึ้น ในเวลานี้หลงเถิงที่อยู่ด้านข้างมองตาค้างแล้ว แต่นี่อธิบายได้ว่าหมาชาวไม่เป็นอะไรจริงๆก่อนหน้านี้เขากังวลมากกลัวหมาชาวจะได้รับบาดเจ็บหนักแล้วจะกระทบถึงรากฐานวิถีบู๊ของเขา ถ้าเป็นแบบนี้จริงหยางเฉินคงไม่ปล่อยราชวงศ์หลงไปแน่ คุณหยางก่อนหน้านี้ล่วงเกินไปมากหวังว่าคุณจะเป็นคนมีเมตตาต่อผู้น้อย อย่าได้ถือโทษโกรธผมเลยนะครับ หลงเถิงทำท่าทางจริงจังกล่าวขึ้นทันใด ก่อนหน้านี้เขากังวลว่าความสัมพันธ์ระหว่างหยางเฉินและราชวงศ์จะเลวร้ายกว่าเดิม ดังนั้นจึงขอร้องหยางเฉินอยู่หลายครั้ง อยากให้หยางเฉินออกหน้าห้ามการปะทะระหว่างหมาชาวและหลงเทียนหยู ไม่ว่าอย่างไรเพื่อสามารถกลับไปยังราชวงศ์หลงได้ เขาถึงได้มีความกังวลพวกนี้ หยางเฉินมองหลงเถิงอย่างเรียบนิ่งนิดหนึ่ง ผมหยางเฉินทำเรื่องอะไรมีขอบเขตของตัวเอง ถ้ามีครั้งต่อไปอีกแล้วก็ผมจะไม่ให้อภัยคุณแล้ว พอได้ยินดังนั้นหลงเถิงก็ดีใจยกใหญ่ประโยคนี้ของหยางเฉินแสดงว่าจะไม่ถือสาหาความตนเองจึงรีบพูดรับประกันว่า คุณหยางวางใจได้ครับต่อไปผมไม่กล้าอีกแล้วครับ หยางเฉินพยักหน้าและไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับเขา เริ่มแรกตอนที่หลงเถิงมาหาเขาแสดงออกว่าอยากจะติดตามตนเองและบอกเขาอย่างตรงไปตรงมามากๆว่าตระกูลหลงอยากจะกลับสู่ราชวงศ์หลง สำหรับความกังวลใจของหลงเถิงหยางเฉินสามารถเข้าใจได้ทั้งหมด เพียงแต่หลงเทียนอยู่คนนี้กลัวว่าจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ ทันใดนั้นหมาชาวเอ่ยปากพูดขึ้น เวลานี้บนหน้ายังมีความเคร่งขรึมระดับหนึ่ง เมื่อสักครู่ปะทะฝีมือกับหลงเทียนอยู่ทำให้แดนในวิถีบู๊ของเขายิ่งคงที่ดีขึ้นสำหรับเขานั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์ต่อการฝึกฝนเป็นอย่างมาก แต่ว่าหลงเทียนอยู่โอหังเกินไปเพื่อโจมตีหมาชาวให้แพ้ไม่ลังเลแม้กระทั่งจะฝืนทะลุแดนและกินยาที่กระทบต่อรากฐานวิถีบู๊ตัวเองเข้าไปด้วย หยางเฉินพยักหน้าแล้วคนคนนี้เผด็จการเกินไปถ้าต่อไปเจอกันอีกรอบนายจะต้องระวังคนคนนี้เอาไว้ด้วย หมาชาวรีบตอบว่าพี่เฉินพี่วางใจได้ผมจะพยายามทำให้ตัวเองแกร่งขึ้นจะไม่เป็นตัวถ่วงให้พี่อีก หลงเทียนอยู่คนนี้โอหังเหลือเกินจริงๆแต่ก็เข้าใจได้โดยเฉพาะเขาเป็นหลานชายคนโตของหลงหวงอนาคตมีความเป็นไปได้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ต่อ หลงเถิงทำหน้ากังวลใจพูดว่าส่วนที่ราชวงศ์หลงเขาก็เป็นคนหนึ่งในรุ่นคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านวิถีบู๊ยอดเยี่ยมสุดในบรรดาคนอายุน้อยแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีศัตรูครั้งนี้มาเมืองเยนตูโดนคุณหมาบีบจนมาถึงขั้นนี้เกรงว่าคงไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนด้วยครับ หยางเฉินรีดวงตาผมไม่สนว่าเขาจะยอมปล่อยเรื่องในวันนี้ไปหรือไม่และไม่กลัวว่าเขาจะฟื้นกำลังกลับมาโจมตี ถ้าจะเอาคืนแล้วพุ่งมาที่ผมกับหมาชาวงั้นก็แล้วไปแต่ถ้ากล้าทำร้ายคนใกล้ชิดต่อให้เขาเป็นหลานชายคนโตของหลงหวงผมก็จำเป็นต้องเอาชีวิตเขามาด้วยมือตัวเอง อีกด้านหนึ่งหลังจากที่คนของราชวงศ์หลงออกมาจากตระกูลหลงก็ไปซื้อคฤหาสน์หรูส่วนตัวแห่งหนึ่งทันทีนี่ทำให้หลงเทียนอยู่ยิ่งโกรธเคืองอย่างยิ่ง เดิมทีที่เขามาวันนี้คือคิดจะเข้าพักที่ตระกูลหลงแห่งเยนตูจึงไม่ได้จัดเตรียมที่พักไว้ล่วงหน้าตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้ไม่คาดคิดว่าจะมาถึงขั้นที่ตนเองหาซื้อคฤหาสน์พักอาศัย สารเลวฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ หลงเทียนอยู่กัดฟันแน่นพูดขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความดุร้าย หลงจ้านถอนหายใจเบาๆทันใดนั้นก็เอ่ยปากว่าองค์ชายครับหยางเฉินคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับดีที่สุดพวกเราอย่าหาเรื่องเขาอีกเลยดีกว่านะครับ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จำใจจาก แม้แต่ลูกน้องคนหนึ่งข้างตัวเขายังสามารถระเบิดกำลังสู้รบแดนเทพชั้นต้นออกมาได้นับประสาอะไรกับเขาครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าท่านควรรายงานต่อหลงหวงก่อนสักหน่อยครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดสามารถเปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตรได้คงจะดีที่สุดแล้วครับ จนถึงตอนนี้ในใจหลงจ้านไม่มีทางสงบนิ่งลงได้เลยเมื่อสักครู่ที่ตระกูลหลงหมาชาวที่มีความสามารถแดนราชาขั้นปลาย สามารถระเบิดกำลังต่อสู้ของแดนเทพชั้นต้นออกมาได้ทำเขาตื่นตกใจหมดแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาเดาถึงสถานะของหยางเฉินได้แล้วแม้แต่หนึ่งในเก้าคิงแห่งชายแดนเหนือยังแกร่งได้เช่นนี้ อย่างนั้นจอมพลชายแดนเหนือที่ก้าวสู่แดนเทพแล้วล่ะ สำหรับตำนานของจอมพลชายแดนเหนือหลงจ้านย่อมรู้ชัดเจนอยู่ไม่น้อยสามารถพูดได้ว่าถ้าหยางเฉินยังดำรงตำแหน่ง อยู่ที่ชายแดนเหนืองั้นก็มีตัวตนเท่าเทียบกันกับกษัตริย์ของราชวงศ์ คนแบบนี้หลงเทียนอยู่จะมาเปรียบเทียบได้งั้นเหรอ เพียงแต่คำพูดแบบนี้เขาย่อมไม่สามารถพูดออกมาต่อหน้าของหลงเทียนอยู่ได้ หลงเทียนอยู่เดิมก็หยิ่งยโสไร้ที่เปรียบเพื่อโจมตีหมาชาวให้แพ้ยังไม่ลังเลแม้กระทั่งฝืนบังคับให้แดนในวิถีบูทะลวงถึงแดนเทพไม่เพียงแค่นี้ยังกินยามาระเบิดกำลังต่อสู้ที่แกร่งกว่าให้เพิ่มขึ้นด้วย แกหุบปากไปเดี๋ยวนี้นะ
เพียงแต่เสียงพูดของหลงจ้านเพิ่งจบหลงเทียนหอยู่ก็ทำหน้าโกรธเคืองตะโกนว่าหลงจ้านอย่าคิดว่าคุณปู่ประทานแซ่ให้แกแล้วแกจะมีสิทธิ์สั่งสอนฉันว่าควรทำตัวอย่างไรได้
ถ้าไม่ใช่เห็นแก่หน้าของคุณปู่ฉันด้วยคำพูดของแกในวันนี้พอจะเป็นเหตุผลให้ฉันฆ่าแกได้เลย ถึงหลงจ้านจะใจกว้างสักแค่ไหนเวลานี้ในใจก็มีความเครียดแค้นเพิ่มขึ้นบ้างแล้ว ในเมื่อองค์ชายคิดว่าผมพูดมากงั้นต่อไปผมจะไม่พูดอะไรมากอีกแล้วครับ หลงจ้านทำหน้าอึมครึมพูดว่าตอนนี้ผมกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปแล้วท่านวางใจได้ตอนนี้ผมจะขอลาออกกับหลงหวงรอหลังจากที่หลงหวงส่งผู้แข็งแกร่งที่เก่งกว่ามาเมืองเยนตูผมถึงจะออกไปครับ เฮ้อ ถือว่าแกรู้จักเจียมตัวนี่ หลงเทียนอยู่พูดจาเสียงเย็นชาและไม่ต้องรอจนผู้แข็งแกร่งที่เก่งกว่าของราชวงศ์หลงมาถึงหรอกนะในเมื่อตอนนี้แกกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปแล้วถึงอยู่ข้างกายฉันอีกต่อไปก็ไม่มีประโยชน์สักนิดแกไปให้พ้นเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า หลงเทียนอยู่ไม่ไว้หน้าหลงจ้านสักนิดข้างกายของเขายังมีผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพหลายคนเวลานี้ล้วนมองหลงจ้านด้านท่าทางเย็นชา หลงจ้านในเวลานี้เพียงรู้สึกว่าในใจเศร้ารันทดอย่างยิ่งนึกไม่ถึงว่าเขาเสียสละเพื่อราชวงศ์หลงมามากขนาดนี้แม้กระทั่งเพื่อช่วยหลงเทียนอยู่ถึงได้โดนทำลายวรยุทธ์ ที่เขาโจมตีคราวนั้นเพื่อหยุดยั้งหมาชาวแม้กระทั่งจงใจล่อหยางเฉินมาฆ่าตนเองตอนนั้นเขาทำเพียงแค่อยากหลบเลี่ยงความคิดอาฆาตที่หยางเฉินมีต่อหลงเทียนอยู่จึงยินยอมพลีชีพตนเอง แต่ว่าถึงตอนท้ายหลงเทียนอยู่ที่ตนเองใช้ชีวิตมาปกป้องไว้ไม่ซาบซึ้งใจตนเองเท่านั้นยังไม่พอคาดไม่ถึงยังทำกับตนเองแบบนี้อีกเมื่อคิดได้เช่นนี้จึงกล่าวว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นผู้น้อยขอลา หลงจ้านพูดจบก็เดินขากระเพลกออกไปแต่ละก้าวที่เดินล้วนลำบากอย่างมาก
ฝ่ามือก่อนหน้านี้ของหยางเฉินเกือบจะเอาชีวิตของเขาไปแล้วถึงแม้หลังจากนั้นจะให้ยาวิเศษที่สามารถทำให้บาดแผลของเขาคงตัวมากินหนึ่งเม็ดแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บหนักอยู่
ถ้าหากราชวงศ์ยังยินยอมรับคนไร้ประโยชน์อย่างเขาผู้นี้ไว้ขอเพียงหลงหวงยินยอมมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากมารักษาเขาจนหายได้ ต่อให้เขาไม่มีทางฟื้นความสามารถแดนเทพกลับมาได้อย่างน้อยก็สามารถรักษาแดนในวิถีบูไว้ที่กึ่งแดนเทพได้ หลังเดินออกจากคฤหาสน์หรูหลงจ้านไม่รู้ว่าตนเองจะสามารถไปที่ไหนได้สุดท้ายมองไปทางคฤหาสน์นิดหนึ่งแล้วหัวเราะเยาะตนเองก่อนจะส่ายหน้าพึมพำบางทีอาจเป็นเวลาที่ต้องไปจากราชวงศ์หลงแล้วจริงๆพูดจบเขาหยิบมือถือออกมาต่อสายไปยังโทรศัพท์ของหลงหวง ผู้นำหลงครับผมอยากขอลาออก หลงจ้านเอ่ยปากบอก หลงหวงที่อยู่ราชวงศ์หวงซึ่งอยู่ไกลออกไปตอนที่ได้ยินหลงจ้านบอกว่าอยากขอลาออกก็ตกใจมากเช่นกันนายอยากไปจากราชวงศ์หลงใช่ไหม เป็นหลงเทียนอยู่ไอ้ตัวแสบคนนี้หาเรื่องนายแล้วหรือเปล่า หลงเทียนอยู่มีนิสัยแบบไหนหลงหวงรู้ชัดเจนมาก หลงจ้านปฏิเสธไม่เกี่ยวกับองค์ชายครับวิถีบูของผมโดนทำลายแล้วตอนนี้ก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่งครับถ้าเกิดอยู่ที่ราชวงศ์หลงต่อไปคงกลายเป็นภาระของราชวงศ์หลงเท่านั้นครับ หลงหวงพูดแบบตื่นตกใจนายว่าอะไรนะ วิถีบูของนายโดนทำลายหรือ ถึงแม้ในบรรดาผู้แข็งแกร่งแดนเทพทั้งห้าแห่งราชวงศ์หลงหลงจ้านจะเป็นคนนั้นที่ความสามารถอ่อนสุดแต่ก็ยังเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้น จิ๋วโจวอันกว้างใหญ่จะมีสักกี่คนที่สามารถทำลายความสามารถของหลงจ้านทิ้งได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นพื้นที่ของเมืองเยนตูเล็กๆท่านหลงหวงครับดีที่สุดราชวงศ์หลงอย่าหาเรื่องหยางเฉินความสามารถวิถีบู๊ของเขาแกร่งมากแม้แต่ผมก็ดูเขาไม่ออกไม่เพียงแค่นั้นข้างกายเขายังมีคนหนึ่งที่อยู่แดนราชาขั้นปลายแต่สามารถระเบิดกำลังต่อสู้ที่เทียบเท่าแดนเทพชั้นต้นออกมาได้ ครับ หลงจ้านพูดเสียงทุ้มสำหรับความสามารถวิถีบู๊ของหยางเฉินเก่งมากแค่ไหนเดิมที่ผมไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่ผมสามารถแน่ใจได้คือแม้แต่การโจมตีครั้งหนึ่งของเขาผมก็ไม่มีทางรับไหวครับ นี่คือคำแนะนำจากใจจริงแบบซื่อสัตย์ที่สุดที่หลงจ้านมอบให้หลงหวงส่วนหลงหวงจะยินยอมฟังหรือไม่คงไม่ใช่สิ่งที่เขาควบคุมอะไรได้